ก็ถือโอกาสทักทายสบายดีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ฮักแพงของบ่าวผู้ไทยสุคู่สุคนเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วเด้อว่าซั่นเนาะ <laughs> อืมได้ยินเสียงจาจ้อยๆมาแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยอืมฟังเสียงจาเสียงเว้าบ่าวผู้ไทยสมโมนเทเด้เพิ่นว่า <laughs> เสียงเจ้าหวานจ้อยๆคือละปอยหยามีเป็นครับพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุคูสุคนเนาะมื้อนี้ก็ได้เวลาโง่โค้งต้าวมาหาพี่หาน้องเยี่ยมยามพี่น้องทางอ่าประเทศไทยทางพี่น้องทางสปป.ลาวพร้อมมื้อนี้ก็บ่มีเพลอเนาะบ่าวผู้ไทยก็ได้อืมของต้อนของฝากอ่ามาตอนมาฝากพี่น้องแฟนรายการแฟนคลับสุคูสุคนที่กำลังฟังรายการอยู่ทาง Facebook หรือว่าทางเป็นทาง ไลน์ หรือ Instagram เนาะหรือว่าจะเป็นห้องเลิกก็แล้วแต่ใครได้ยินเสียงนี้ก็ขอขอบคุณกันแล้วกันผู้เบิ่งแยงรายการนำพร้อมสำหรับพาไปพามาอ่าค่าเดินทางค่าน้ำมูน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะอืมขาดไม่ได้พี่น้องผู้เบิ่งแยงรายการเฮาก็เป็นว่าเป็นกาแฟเด้อพี่น้องเด้อนำเสนอกาแฟกาแฟเพ้อดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่อืมทุกท่านสุขภาพดีเนาะกินแล้วก็ซอยเฮอบำรุงร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ <laughs> อืมกาแฟเนาะอืมกาแฟหรือว่ากาเฟนี่ล่ะอืมกาแฟเฮาเป็นกาแฟแม็กเป็นกาแฟปรุงสำเร็จเนาะอุ้ยเว้าหันลิ้นคักเนาะ <laughs> เป็นกาแฟปรุงเนาะกาแฟปรุงสำเร็จอืมขนาดบรรจุหนึ่งห่อหรือว่าหนึ่งห่อใหญ่นี่ล่ะมีสามสิบซองเด้อพี่น้องเออมีสามสิบซองเออเป็นห่อแล้วก็ต้นฮ้อนหึ่นแล้วก็เอาเทลงโลดเนาะพี่น้องคนๆเข้าเดียวแล้วก็กินโอ้แซ่บ <laughs> บ่าวผู้ไทยกินซุมื้อเด้ <laughs> อืมบัดนี้หันราคาแพงอยู่บ่อืมราคาเพิ่นน่ะทั้งค่าส่งพร้อมอ่าทางต่างประเทศและก็ทางในประเทศไทยนี่ละเนาะค่าส่งเบ็ดเสร็จรวมแล้วอยู่ที่ราคาห่อหนึ่งน่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้องบ่ได้แพงเด้อืมสองร้อยห้าสิบบาทไม่ได้แพงเนาะ ต่างประเทศกะ อ่าแพงในจักน้อยเพราะว่าค่าขนส่งห้ามประเทศเด้เนาะอืมค่าภาษีค่าผลิตในหลายแนวอยู่เนาะพี่น้องกะขั้นตอนในการจัดส่งกะกะบ่ง่ายและกะบ่ยากปานเลยนะพี่น้องทางอ่ามิตรประเทศเพื่อนบ้านเฮาจะได้อืมเอาไปกินเอาไปลองซิม <laughs> เอาไปกินไปลองซิมเบิ่งกินแล้วก็ทำให้ร่างกายเฮาแข็งแรงนะสุขภาพดีเปล่งปลั่งเนาะผิวพรรณสวยมีน้ำมีนวลหึ้นเนาะราคาอยู่สองร้อยห้าสิบบาท เนาะก็จัดส่งเฮอเด้อเอ่อสำหรับกาแฟแม็กของกิฟฟารีนทางพี่น้องทางสปป.ลาวเฮาเนาะปัจจุบันนี้นะ บ้านนี้นะพลคนสนอกสนเจอเนาะได้ยินเบาผู้ไทยเว้าล่ะอืมเอ็ดเนเลอร์เนาะเบาผู้ไทยเอ้ยว่าซั่นจะได้เด้เอ็ดเนเลอร์ละได้ว่าซั่น <laughs> อืมเอ็ดเนเลอร์ได้กินบัดนี้เบิ่งก็เด้อเบิ่งปีกันเด้อบัดนี้นะเบิ่งอืม คันจะได้เด้บัดนี้อืมแถวบึงกาฬเนาะอำเภอบึงกาฬโอ้จังหวัดบึงกาฬแต่ก็เป็นอำเภอนะเว้าผิดเนาะ <laughs> อืมแถวแถวบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเฮาเด้อืมเป็นจังหวัดน้องใหม่ได้อืมเออผู้ใดจะมาเที่ยวก็มาเด้อมัน <laughs> บ่าวผู้ไทยพาไปเที่ยวเด้อโอ้ยแต่ภูลังกาเนาะอืม บึงโขงหลงบ่ว่าซั่นบึงโขงหลงเนาะหาคำสมบูรณ์มีคักๆมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ <laughs> ไปแล้วติดเจอเลยว่าซั่นบ่ลืมเลิ่นเลย <laughs> อืม นะ บัดนี้ก็โง่โค้งเข้ามาหากาแฟเนาะกาแฟอีเนาะกาแฟกาแฟ <laughs> บัดนี้ทางอำเภอพรเจริญเด้หาพี่น้องจะได้นะก็ติดต่อไปหาผู้บ่าวหน้าตาดีได้อืมรูปหล่อพร้อมได้เว้าจาดี <laughs> อืมบ่าวบุญยงสุพรว่าซั่นซื้อเพิ่นเด้อ พี่น้องจำเฮ้อจำให้ขึ้นขึ้นใจเด้ออืมอ่าจำให้เฮ้อดีเด้อโฆษกแต่ละคน <laughs> บ่าวบุญยงสุพรซื้อเพิ่นน่ะอืมเออเพิ่นก็ อ่า ขายกิฟฟารีนพร้อมแล้วก็เป็นสร้างพร้อมได้อ่าซ่อมพร้อม <laughs> ทุกแนว <laughs> บริการประทับเจอ นะครับพี่น้องต้องการจะได้กาแฟน้ำเพิ่นกะ อืมโทรสั่งได้กิ้งกังเนาะอืมอ่าตามหมายเบอร์เลขโทรศัพท์เบอร์นี้ละอืม อ่าเป็นเบอร์ศูนย์หกห้า เก้าหกสามสี่แปดสี่เจ็ด เนาะเบอร์เพิ่น บ่าวบุญยงเอ้ยว่าซั่นเออโทรมา เอออยู่ที่เลอเนาะว่าซั่นจะได้กาแฟนำเด้ว่าซั่นกาแฟเพื่อสุขภาพบ่าวผู้ไทยเว้าน่ะนะว่าซั่น <laughs> อืมมาส่งให้ได้เด้อว่าซั่นเนาะอืม เออโทรหาเนาะอืมมีบางซิมอยู่เด้ศูนย์เก้าแน่เว้าผิดอีกแหละ <laughs> ศูนย์หกห้าเนาะ <laughs> ขออภัยหลาย อืมนี่แหละใจมันลอย ลอยไปหาผู้เลอเนาะทางเวียงจันทน์พุ่นบ่ ศูนย์หกห้า เก้าหกสาม สี่แปดสี่เจ็ด เบอร์โทรนะ อืม ย้ำ ศูนย์หกห้า เก้าหกสาม สี่แปดสี่เจ็ด กับบ่าวบุญยงสุพร ทางอำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ กาฬ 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 โอ้ย มีเสียงเอ็กโคพร้อมเด้อ <laughs> มีเสียงเอ็กโคพร้อมเนาะ อืม บ้านนี้บ่าวผู้ไทยเด้บ้านนี้ เออ อืม โทรโดยตรงเลยมา อ่า โทรโดยตรงเลยเนาะ อืม ศูนย์เก้าห้า ห้าสองสาม แปดสามเก้าสี่ เนี่ย เว้าไว้จี้มีได้เด้ อืม ผู้เฒ่าผู้คนอย่าพาวเด้อบ่าวผู้ไทยเอ้ยว่าซั่น <laughs> ฟัง อืม ฟังรายการอยู่เถียงนาเนาะ อืม บ่มี บ่มีบิกมันบ่ บ่มีปากกาเนาะ อืม มีปากกาซั่น อืม ทางสปป.ลาวอะมิก <laughs> หาปากกาบ่มี บ่าวผู้ไทย ได้ขี้ถ่านไฟแล้วล่ะว่าซั่น เอ้า เว้าเมื่อก็ดูว่าซั่นเนาะ <laughs> ได้ขี้ถ่านไฟแล้ว อืม อย่าฟ้าวเด้อ หาก่อน หาขี้ถ่านไฟก่อนว่าซั่น <laughs> เขียนไว้ข้างเถียงนาเนาะ <laughs> เขียนไว้ข้างเถียงนา ศูนย์เก้าห้า อีตาเอ้ย อืม เออ อีตา ได้แล้วบ่ ศูนย์เก้าห้า ห้าสองสาม แปดสามเก้าสี่ อีนายเด้ได้แล้วบ่อีนาย อีนายได้ปากกาแล้วบ่ อืม ได้แล้ว ได้ขี้ถ่านไฟแล้วว่ะ <laughs> ได้ถ่านไฟแล้วซั่น เอ้า บ่ บ่ บ่เมื่อว่าซั่น อีนายว่า อืม ศูนย์เก้าห้า ห้าสองสาม แปดสามเก้าสี่ เบอร์นี้ โทรศัพท์กิ้งก้างมาบ่าวผู้ไทยบ่ว่าซั่นเนาะ โอ้ย ได้ยินแต่เสียงเว้าเนาะ เสียงเว้าหวานจ้อยๆว่าซั่น อืม อีนายจะได้เด้ว่าซั่น อืม อีนายจะได้กาแฟ อืม กาแฟนำ กาแฟนำ จักห่อ สองร้อยห้าสิบบาทบ่ว่าซั่น โอ้ย คืออยู่ไกลเด้แท้เนาะบัดนี้เนาะว่าซั่น เฮ็ด เฮ็ดแต่เลิศได้กินบัดนี้นะ อืม โย่ บ่ได้กินแล้วเนาะ อืม อืม เฮ็ดแนวเลิศล่ะบัดนี้นะ เก็บเงินปลายทางแหละ <laughs> เฮ้อ เก็บเงินปลายทางบ่ อืม ได้คือ คือเดียวเนาะ ได้คือเดียว ได้คือกันเด้อ ได้คือเดียว โอ้ ดีเนาะ เก็บเงินปลายทางก็ได้ อะหลีอีนายอีตา อืม เก็บเงินปลายทาง เออ พนักงานหักเขานะ เอากาแฟไปส่งเฮือนะ เอากาแฟไปส่งเฮือนะ ก็อีนายก็จ่ายเงินนำเขา อืม พนักงานไปรษณีย์นั่น เออ เคอรี่บ่ เป็นแฟลชบ่ จังซี้นะ อืม เอาไปส่งเฮืออีนายก็ อีนายก็เอาเงินให้เขาเนาะ สองร้อยห้าสิบบาทเด้อ <laughs> อย่าเอาเฮือหลายเด้อ บ่เอาเด้อ เอาซ้ำสองร้อยห้าสิบแม่นบ่ แม่นล่ะ เอาตามราคา เขาแจ้งราคาไว้อยู่ข้างกล่องหั่นแหละ อืม ข้างกล่องพัสดุน่ะ สองร้อยห้าสิบบาท อืม อีตาก็จกเงินจ่ายแหละ คันบ่มีก็เอานำอีนายแหละ <laughs> แม่นบ่นาย <laughs> เออเอาเงินนำอีนายซื้อซื้อกาแฟบ่าวผู้ไทยก่อนนะอืมกาแฟผะเหลือซื้อเพิ่นน่ะกาแฟแม็กอืมมีสามสิบซองมีสามสิบห่อกินแล้วก็แซ่บแหละอืมแซ่บเอ็ดเวะบ่เมยแหละเนาะบัดนี้เนาะอืมโอ้ยจะมันคักว่าซั่นเนาะอืม กินกาแฟแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงอุดมสมบูรณ์เนาะหน้าตาก็เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลเนาะแก้มก็แดงหึ่นแล้วบัดนี้ <laughs> แก้มก็แดงหึ่นอีตาก็แข็งแรงสุขภาพดีเออเว้าแล้วก็ได้เนาะบัดนี้เด้บัดนี้ทางสปปลาวเด้เฮาอืมอ่าทางอีนายทางสปปลาวก็จะได้คือเดียวได้ยินเสียงบ่าวผู้ไทยเว้าโอ้ยว่าอืมอยากกินเด้ว่าซั่นเอ็ดนั่นเลอแล้วได้กินเนาะอีนายอะทางเมืองเลอล่ะเมืองพีนบ่ <laughs> ทางเมืองพี่น้องผู้ไทยทางเมืองพีนบ่ทางเซโปนบ่จะได้บ่ <laughs> เออโทรไปหาผู้เลอบัดทีนี้น่ะทางประเทศลาวนะอืม เบิ่งเด้อ บ่าวผู้ไทยแล้วเบิ่งเฮอเด้อบัดนี้นะเออโทรไปหาผู้เลอทางประเทศลาวนี่เนาะเบิ่งก่อนเด้อโอ้ยโทรไปหาอ้ายเออเออท้าวสังทองดวงมาลา อืมโทรไปหาเพิ่นเด้อนายเด้อ ท้าวสังทองดวงมาลาเอออยู่บ้านสายน้ำเงิน ฟังทันอยู่บ่ เว้าช้าๆเนาะ อืมท้าวสังทองโดงมาลา บ้านสายน้ำเงิน เมืองไสธานีเด้อืมแขวงนครหลวงเวียงจันทน์จันจันบ่ <laughs> เวียงจันทน์ซื่อๆบ่ได้บอกว่าผู้ไทยก็มีเอโคพร้อมว่าซั่น <laughs> มันเป็นตลกในตัวนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเว้า เว้าให้อีหน้าอีตาโหนี่ล่ะเนาะอืม เออจำได้แล้วบ่บัดนี้นะโอ้ยจำไม่ได้ว่าซั่นเว้าไวโพดอืมบ่ผู้ไทยอืมอีนายน่ะฟังไม่ทันอีตาก็ฟังไม่ทันนะหาอันนั้นก่อน <laughs> หาขี้ถ่านก่อน <laughs> หาก้อนถ่านบ่นายโอ้ยคือเดี๋ยวเถอะเนาะบัดนี้เนาะอืมท้าวสังทอง ซื้อเพิ่นน่ะอืมท้าวสังทองโด่งมาล่าเออบ้านสายน้ำเงิน ได้ละบ่ เมืองไส้ธานี แขวงนครหลวงเวียงจันทน์อืมเบอร์บังซิมเพิ่นได้บาทนี่เนาะ <laughs> เบอร์บังซิมศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า แปด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านี่เว้าไวโพดจำไม่ได้เนาะอีเมอร์เนาะอืม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า แปด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ เนาะได้บ่บัดนี้นะอืมนี่เบอร์สุดท้ายเอาอีกดิว <laughs> อีกอีกดู <laughs> เออย้ำสะก่อนจักบาทอย่าลืมเนาะกันลืม ศูนย์ สาม ศูนย์ อืม เก้า หก เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่เด้อสามารถโทรไปโอ้ได้กินแล้วผัดกาแฟดีเนาะแซ่บเนาะเพราะว่าอืมกินดีแล้วผัดจะได้ได้เนี่ยได้เป็นสมาชิกได้บ่พระผู้ไทยได้เนาะอืมเป็นเพลออืมกินดีแล้วเป็นสมาชิกพร้อมได้เงินพร้อมด้วยอีนายเอ้ยเออบ่กินกาแฟพอได้เงินพร้อมบ่แม่นล่ะกินกาแฟพอได้เงินนำได้เงินตื่มพร้อมเออเข้าท้าดีเนาะสมัครเท่าเลยน่ะสมัครเป็นสมาชิกเขานะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอืมสมัครเถอเดียวได้อืมอยู่ได้ตลอดอืมตลอดชีพเออคือดีแท้เนาะอืมมีพอเลยได้สมัครมีเงินหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอืมมีบัตรประจำตัวอืมมีสัมมโนโคเออถ่ายเอกสารมาเออถ่ายมาก็ส่งมาให้อายนี่แหละท้าวสังทองดงบาลานี่อยากสมัครกินเยอะสมัครกินไหมเออ <laughs> อืมสมัครแล้วได้เงินพร้อมเนาะโอ้ได้กินพร้อมได้ขายพร้อมก็ได้เงินพร้อมสุขภาพก็ดีนำพร้อมว่าซั่นโอ้มาเข้าท้าแต่ละเฮือว่าซั่นมีบ่เฮือสมัครกินไปได้เงินพร้อมนี่บ่ได้มีเนาะอีนายเนาะอืมเนาะอีตาเนาะอืมสมัครกินอืมซื้อกินเออก็มีแพงเด้อล่ะเนาะเออซื้อเฮาก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเด้ได้เงินปันผลนำเออเออได้เงินปันผลแล้วก็ได้อุบัติเหตุพร้อมคุ้มครองพร้อมได้เพิ่นแถมอุบัติเหตุฟรีเฮอคุ้มครองอีตาอีนายหั่นแหล้วสมัครนำเดียวพร้อมเดียวผัวกับเมนั่นอืมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคุ้มครองเฮอยานเกิดอุบัติเหตุในลักษณะที่ว่าเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนาะในการสูญเสียเสียชีวิตที่เพิ่นกระจายเฮอในแสนสองเด้อคนละแสนสองโพก็แสนสองเมก็แสนสองได้อืมดีเนาะอันนี้น่ะเอออืมให้ฟ้ามาสมัครโดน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 เออได้กินกาแฟแล้วก็แซ่บแล้วก็สมัครเลยอืมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนึงเนาะอายุห้าอายุสิบห้าปีขึ้นไปอืมบ่จำกัดเพศอืมเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเออเป็นกระเทยเป็นทอมเป็นเพลออืมได้เบิดสมัครได้เพิ่นบ่รังเกียจเนาะบ่ได้มีความรู้ดอกบ่าวผู้ไทยเอ้ยจบป สี่ ป ห้าบ่เป็นเพลออืมอืมบ่ได้เป็นเพลอจบปเลอก็เอาอืมอ่านออกเขียนได้เขียนบ่ได้ก็เฮือหมู่เขียนเฮอ <laughs> บ่จำกัดความรู้โอ้โหคือดีแท้อ่านได้อ่านบ่ได้ก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่ากินกาแฟแซ่บก็พอ <laughs> <laughs> โอ้ย ว่าไปมาเป็นวัดพี่น้องเอ้ยผู้เลยเด้มาตั้งจังหวัดเฮอบ่าวผู้ไทยเด้นี่ <laughs> หมู่ย้อยขออภัยหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย แฟนคลับ เอฟ ซี ว่าซั่นเออจะเป็นหมู่กับบ่าวผู้ไทยเด้ว่าซั่นเนาะบ่าวผู้ไทยบึงกาฬ Facebook เออแชทมาหาอืม อย่าแชทแชทมาอันแชทมาหาเนี่ยแชทมาซื้อกาแฟได้อืมห้ามแชทมาแนวอื่นได้แต่มันอื่นบ่ฮับเนาะอืมเอารูปปูรูปเปลิมบ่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 อืมบ่สนเจอเด้อห้ามแชทมาเด้อ แชทรูปนั้นรูปนี้มาเฮอกะบ่ปานเลิศแต่ว่าแชทรูปอันสิหล่อๆมาจะคืออยู่สิสวยๆมาน่ะคือ <laughs> สิสวยๆติสิหล่อๆติเออได้คือดีบ่ยาก <laughs> โอ้ยเนาะคักหลายบัดนี้เนาะพี่น้องเป็นนั่นเลยเนาะเป็นนั่นเลยอากาศทางทางลาวเฮา ทางไทยก็มีอากาศหนาวเด้ทางทางลาวเป็นนั่นเลยเมื่อวานเป็นสิครึ้มๆเป็นคือฝนละตกปรากฏว่าโอ้เป็นอากาศจังใดน้ออากาศเปลี่ยนแปลงครึ้มเบิดมื้อเมื่อวานนี่นะมื้อนี้เป็นนั่นเลยทางนี้นะอืมทางลาวเฮาเด้ทางเวียงจันทน์เด้เออทางเลยอีอืมไซธานีเด้จันทบุรีเด้เป็นนั่นเลยอืมอยู่ดีมีแฮงบ่สะหวันนะเขตเด้ อืมทางใดอีทางเมืองคงเด้เออคำโมนเด้ท่าแขเด้เออบริคำไส้เด้เป็นนั่นเลยอืมขึ้นฮอดเด้อโดยเฉพาะกับแม่นอันอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ทางบ้านนาแดงเนาะแขวงสะหวันนะเขตเนาะโอ้เนาะใกล้ละฮอดบุญเดือนสามเนาะไปเอ็ดบุญเนาะทางพระธาตุท่าอิงห้างเนาะอืมไหว้พระธาตุอิงห้างพร้อมทางสะหวันนะเขตแล้วก็ไปทางอ่าพระธาตุเฮือนหินเนาะเออโอ้ยคักเว้าแล้วก็ได้อย่าไปเด้เนาะ <laughs> พลาดโอกาสไปอืมไปไหว้พระธาตุหลวงไม่ได้ไปเนี่ยเอาผู้ไทยนะเออการไม่ได้ไปเวหลายเนาะเอาไปว่าบ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะหลังหวังว่าพี่น้องที่แฟนคลับ เอฟ ซี ที่ฟังรายการอยู่ที่ได้ยินบ่าวผู้ไทยเว้าอยู่กะอืมหากสนอกสนเจอต้องการอยากเป็นสมาชิกต้องการอยากกินกาแฟกินกินกาแฟเนาะ <coughs> กินกาแฟเนาะโอ้ยเว้าหลาย <laughs> น้ำลาย <laughs> อื่นน้ำลายบ่ทัน <laughs> โอ้ยเนาะอืม บัดนี้ละให้ฟังเพลงในบัดนี้เนาะเว้าหลายใหญ่ห่างแล้วล่ะฟังเพลงมนๆอืมเพลงเผลอบัดนี้ แน่เสียงเผลอดังตั้มเลย <laughs> เฮ้อพี่น้องฟังเพลงมนๆอืม เพลงอ่ะเพลงลาวเนาะอืมจังหวะโจ๊ะๆอืม เสาแลบ้านนาบ่ <laughs> อ้าวเอาไปว่าเพลงเลิกก็ฟังน้ำเดียวนี่แหละเนาะอืมมนๆลองเพลงก็เปิดไม่ได้ได้อืม <laughs> อืมเปิดไม่ได้แล้วดอกบางเพลงขออภัยหลายๆเด้ออืมเปิดไม่ได้บ่ให้เปิดว่าซั่นอ่าเพลงก็เปิดได้อ้าวเปิดได้ก็เปิดได้ก็เปิดเพลงเพิ่นเปิดได้หั่นละอืมเพลงเปิดไม่ได้ก็เปิดบ่บ่เปิดไม่ได้ก็ไม่เปิดเนาะเออโอ้ยเว้ายากหลายเว้ย อืม <laughs> อืม อ่ะแปลแปลว่า ตกลงโอเคเนาะพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นทางไทยบ่ว่าจะเป็นทางลาวก็ดีเนาะ ต้องการจะได้สั่งจองเข้ามากันแล้วกันบริการส่งเฮอเก็บเงินปลายทางพร้อมทั้งไทยทั้งลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังเพลอมาตอนมาฝากพี่น้องเฟซและการ เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนที่ติดตามรับฟังรายการอยู่หรือว่ากำลังชมทาง Facebook ไลฟ์อยู่เนาะพี่น้องกะขอให้พี่น้องมีความสุขอืมสุขุสุขคนได้อืมมีเงินคำกำแก้วไหลมาอืมอย่าให้ขาดเด้อเอออะไรเออเงินคำกำแก้วไหลมาอย่าบกเขินหาดอย่าขาดเขินวังให้ไหลมาคือน้ำออกบ่อเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> คือพรบ่าวผู้ไทยเฮอเนาะอืมเอาเอาเป็นว่าไปฟังเพลงแล้วก็ถือโอกาสนี้ลำลาพระจากพี่น้องเมื่อได้บัดนี้เนาะ <laughs> ได้เวลาเมื่อแล้วบ่ เว้าหลายจะห่างเนาะอืมได้เวลาเมื่อได้ลาจากพี่น้องไปได้อยู่ดีมีแฮงสบายดีสวัสดีครับ
ขนาดเสื้อผ้า ยังมีมือสอง เหตุผลที่น้อง เป็นแม่ห้างถือธรรมดา ชีวิตคนเฮา บ่มีหยังแน่นอนดอกนา ถึงน้องสิผ่านสายมาไอ้บ่ถือสาดอกนาคนดี อายหัก น้องแท้บ่แค่สิ่งใด หมดทั้งหัวใจ พร้อมยกให้น้องทันที แม่หางลูกหนึ่ง ลูกสองลูกสามลูกสี่ หากที่เงือหวังแต่งอีหลี ศาสตร์นี้ขอมีเพียงนาง ห่างก็ห่างมหาเสน่ห์มันบ่เจือนคือตะฟังเซ บ่เพดังคันแท้ดอกนาง บ่เคยตีเจ้าถึงไผสิเว้าว่าเป็นแม่หาง ไอ้นี่หวังแต่งเอานางหวังมาห่วมสร้างเลี้ยงลูกแทนเขา มา หัก กับอายเถิดนานวลน้อง อายขอหาพอง จะดูแลน้องแทนผัวเขา ลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกอายกะสิเอา ขอเพียงแต่น้องลืมเขา อายพร้อมสิเอา น้องเข้า วิวา ห่างก็ห่างมหาเสน่ห์มันบ่เจือนคือตะฟังเส บ่เพดังคันแท้ดอกนาง บ่เคยตีเจ้าถึงไผสิเว้าว่าเป็นแม่หาง ไอ้นี่หวังแต่งเอานางหวังมาห่วมสร้างเลี้ยงลูกแทนเขา มา หัก กับอายเถิดนานวลน้อง อายขอหาพอง จะดูแลน้องแทนผัวเขา ลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกอายกะสิเอา ขอเพียงแต่น้องลืมเขา อายพร้อมสิเอา น้องเข้า วิวา